สวัสดีค่ะ ชื่อน้องทรายนะคะ เป็นลูกคนเดียว คุณพ่อกับคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กค่ะ ทรายเองเป็นเด็กเอาแต่ใจและก้าวร้าว ตอนนั้นอาศัยอยู่กับคุณแม่ที่ลำพูนค่ะ ครอบครัวของคุณแม่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ที่มีพี่น้องทั้งหมด แปด คน แต่ทุกคนในบ้านทะเลาะกัน ก็เลยต้องแยกย้ายกันออกไป แต่ละคนก็อยู่ตามจังหวัดต่างๆ ที่ไม่ได้กลับเข้ามาหากันอีก ตอนนั้นทรายเองก็รู้สึกอึดอัดกับการอยู่ในบ้านหลังนั้นเหมือนกัน ก็ได้ขอเขาออกมาอยู่หอคนเดียวที่เชียงใหม่ค่ะ ตอนนั้นม สี่ก็ได้ย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่คนเดียว ทรายเองก็ได้มารู้จักกับพี่คนหนึ่งค่ะ ที่เขาได้มาประกาศเรื่องราวของพระเจ้าที่โรงเรียน ตอนนั้นเองทรายเองก็มีปัญหาสุขภาพค่ะ ที่ไม่ได้บอกใคร มีเพียงคุณแม่กับเราที่รู้ ก็คือเราเองเป็นผื่นคล้ายสิวค่ะ ที่บริเวณหลัง บริเวณคอ หน้าอก ที่อยู่ในร่มผ้าทั้งหมดก็คือ มีผื่นเหล่านี้เกิดขึ้น เราก็พยายามรักษาในการที่จะ ไปหาหมอทั้งแพทย์แผนไทย แพทย์แผนปัจจุบัน ไปรักษาโดย กรรมวิธีต่างๆ ที่เขาว่าดี รวมถึงไปทำพิธีตามศาสนาเดิมด้วย ในระยะเวลา สอง ปีนั้นคือทรายกับแม่ก็ทำทุกวิถีทางแต่ก็ไม่หายค่ะ จนถึงจุดที่ทรายเองก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เพราะว่าไม่สามารถใช้แชมพูหรืออะไรได้เลย ต้องใช้แค่น้ำเกลือแล้วก็น้ำเปล่าในการอาบน้ำ วันนั้นที่พี่ได้มาประกาศเรื่องราวของพระเจ้า และก็ได้บอกเราว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่มีอยู่จริงนะ พระองค์ยังมีชีวิตอยู่ พระองค์สามารถช่วยเหลือเราได้ พระองค์มาตายไถ่บาปให้กับเรา วันนั้นทรายเองก็คิดว่าถ้าพระเจ้ามีจริง ถ้าเป็นอย่างที่พี่คนนั้นพูดว่าพระเจ้าสามารถช่วยเราได้ พระเจ้าก็คงจะช่วยรักษาโรคที่เราเป็นได้ ก็เลยได้ลองท้าทายกับพระเจ้าไปค่ะว่าถ้าพระเจ้ามีจริง ขอให้ภายในสามเดือนทรายจะสามารถหายจากอาการที่เป็นอยู่ สองปีนี้ได้ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ภายในระยะเวลาสองเดือน ทุกอย่างหายโดยอัศจรรย์ ทรายเองตอนนั้นก็เริ่มไปโบสถ์แล้ว ได้รับเชื่อ และก็มีพี่เลี้ยงที่คอยสอนพระคัมภีร์ และก็ให้ความรักความเอาใจใส่ค่ะ พี่เลี้ยงเป็นแบบอย่างแห่งความรักมากๆ เราได้เห็นลักษณะชีวิตที่อดทน กับเด็กที่ก้าวร้าวอย่างทราย รวมถึงพยายามที่จะเลี้ยงดูเราให้ดีที่สุด เพื่อที่รอวันหนึ่งที่เราจะเติบโตกับพระเจ้าด้วยตัวเองขอบคุณพระเจ้าค่ะ พระเจ้ามาเติมเต็มความรักที่ทรายเองรู้สึกว่าตัวเองขาดไปในวัยเด็ก พระเจ้าเติมเต็มให้กับทรายอย่างเต็มล้นจริงๆ ผ่านครอบครัวในคริสตจักร รวมถึงความรักที่พระเจ้ามีให้ ทุกครั้งที่ทรายไปโบสถ์ ทรายจะน้ำตาไหลทุกครั้งเลยกับการนมัสการและการอธิษฐาน พระเจ้าเข้ามาเติมเต็มในหัวใจที่เรารู้สึกว่า มนุษย์ผู้ใดก็ให้เราไม่พอค่ะ หลังจากเรียนจบมัธยมที่เชียงใหม่นะคะ ทรายก็ได้มาเรียนต่อที่ชลบุรี ได้มารับใช้ที่คริสตจักร พอเรียนจบก็ได้มาทำงานที่กรุงเทพค่ะ ก็เลยได้มารับใช้ที่กิจการสุขุมวิท อีกเรื่องหนึ่งที่อยากขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็คือพระเจ้าได้เข้ามาเป็นความรอดให้กับครอบครัวค่ะ ตอนนี้คุณแม่ได้มาเชื่อพระเจ้าแล้ว คุณป้าพี่สาวของคุณแม่ก็มาเชื่อพระเจ้าด้วย รวมถึงคุณน้าผู้ชายค่ะ ที่คุณป้าเป็นคนพาเขามาเชื่อพระเจ้าด้วยเช่นกัน ครอบครัวของเราตอนนี้เราเห็นว่าพวกเขากำลังประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ผ่านลักษณะชีวิตของพวกเขาเอง ผ่านปากของพวกเขาเอง ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหน พระเจ้าช่วยเหลือพวกเรามายังไง ตอนนี้ครอบครัวเรากลับมารักกันเหมือนเดิมค่ะ และมากกว่าเดิมด้วย เรารู้สึกว่าหลายคนที่เขาแยกบ้านกันไป ก็ได้กลับมารวมตัวกันมาอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน มีบางวันที่เราอธิษฐานเผื่อกันในครอบครัวด้วย กิจกรรมบางอย่างที่เป็นกิจกรรมของศาสนาเดิม เราก็ได้เปลี่ยนมาเป็นกิจกรรมในการสรรเสริญพระเจ้าในการขอบคุณพระเจ้าร่วมกันค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่เพียงแต่มีพระคุณให้กับชีวิตของทราย แต่ยังมีพระคุณให้กับชีวิตของคนในครอบครัวทุกคนด้วยค่ะ สุดท้ายขอบคุณพระเจ้าค่ะ ที่พระองค์ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ ผู้รักษาทรายอย่างอัศจรรย์ ทรงเป็นความรักที่มาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปทรงเป็นความรอดและเป็นพระพรให้กับคนที่อยู่ที่บ้านของเรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเราอย่างมากมายค่ะ สุดท้ายนี้อยากหนุนใจพี่น้องนะคะ ในข้อพระคัมภีร์หนึ่งยอห์นบทที่สี่ ข้อที่สิบหกค่ะ กล่าวว่า ฉะนั้นเราจึงรู้และวางใจในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรัก และผู้ที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงอยู่ในคนนั้นด้วยค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ